เจ้าบ่าวคือคุณ Peerapat รัตนพิบาลหรือแบงค์ เจ้าสาวคือ Monsicha กฤษกรคุ้มภัย ทั้งสอง ได้มาพบกันด้วยความเป็นผู้หวังว่าชีวิตนี้ ฝากไว้ในฐานะของ คนรักคนเคารพ คนนับถือบูชา นั้นความรู้สึกที่เธอได้มอบให้กันนี้ ถือว่าเป็นเรื่อง ที่มนุษย์ที่เจริญแล้วเขา มีความหวังและตั้งใจแบบเราทั้งสิ้น การมาเริ่มชีวิต คู่ เราใช้พื้นที่ ที่เต็มไปด้วยคำว่ามงคล เริ่มตั้งแต่การ ดูแลงานของเรา ที่ผู้เจริญด้วยศีลด้วยธรรมนี่เขาดูแลมา ดูแลเพื่อวันหนึ่งพวกเรามาตั้งตน เป็นคนที่มีความเจริญของชีวิต ในการอยู่ครองคู่ ทุกอย่างที่เธอเกี่ยวข้องจะพบว่า ไม่มีอบายมุขเข้ามาเปื้อนในงานมงคลของเธอ นี่ถือว่าคุณภาพจิตของเธอทั้งสองนี่รู้ว่า ควรเลือกเดินชีวิตอย่างไร จึงได้มีพี่น้องมาร่วมในงานเนี่ย งานนี้ถือว่าเป็นงานที่ ญาติเยอะจริงๆคนญาติเยอะ ทีนี้เมื่อญาติเยอะอย่างนี้ ญาติที่มาเนี่ย เขามาเพื่อ ยกฐานะเธอนะ ทุกคนเนี่ย จะเอาปัจจัยมาลงขันกันนะ ให้เธอมีความคล่องตัวในการครองเรือน ในความคล่องตัวในส่วนนั้น ยังไม่สำคัญเท่ากับว่าที่เขาให้ตำแหน่งเธอทั้งสองวันเนี้ย พี่น้องทุกคนยกเธอทั้งสองเป็นเจ้านะวันเนี้ย คุณ Peerapat นี่เจ้าบ่าวนะ คุณ Monsicha เจ้าสาวนะเจ้านะเธอรู้เปล่า รักษาเจ้านี้ให้ดี เจ้านี้คือผู้เป็นใหญ่ในการครองเรือน
ก็เชิฟนะคะ ขอบคุณแบงค์ในหลาย ๆ เรื่องที่แบบพยายามปรับให้เชิฟมาโดยตลอด โดยส่วนตัวแล้วเราเป็นคนใจร้อนมาก ใจร้อนที่แบบ ไม่ไม่สะคือไม่ไม่ไม่สนไม่แคร์อะไรทั้งนั้นอะส่วนแบงค์จากคนที่เขาบอกว่าเขาไม่เคยไม่เคยยอมให้ใครเลยอะเหมือนเขาก็บอกว่าเชิฟก็คือคนแรกที่แบบยอมเขาที่สุดแล้ว จากคนแบบใจร้อน คือเหมือนเอาจริงๆแล้วเราใจร้อนเดือดทั้งคู่อะ แต่เหมือนมันต้องมีคนนึงที่ยอมที่จะเย็นใช่ไหม ซึ่งแบงก์ก็ยอมเป็นคนนั้น ให้เชิฟขอบคุณนะ
โอเคครับ ส่วนตัวแบงค์เองอย่างที่เชิฟบอกเลย ในชีวิตแบงค์แบงค์ไม่เคยยอมใคร แล้วก็คิดว่าตัวเองก็เป็นที่หนึ่งมาโดยตลอด จนมาเจอเชิฟรู้สึกว่า ไม่รู้สิมันเป็นความรู้สึกที่เราต้องยอมผู้หญิงคนเนี้ย ไม่ว่าด้วยเงื่อนไขอะไรก็ตาม เพราะว่ายังไงก็รัก งานวันนี้หรอโดยรวมรู้สึกว่า ถูกใจมากนะมันเป็นงานที่เรารู้สึกว่าเรามีอย่างหนึ่งที่เชื่อมกัน คือเราชอบทำบุญ พ่อกับแม่เราทั้งคู่เป็นสายทำบุญด้วยกัน
อืม
มันคือสิ่งเดียวที่รู้สึกว่าเราเชื่อมมันได้แล้วรู้สึกว่าครอบครัวเราทั้งคู่เนี่ย เขาเรียกว่าผสานกันได้โดยที่แบบ ไร้รอยต่อไม่ไม่
อืม
ไม่มีอะไรขัดตกบกพร่อง มันมันเลยเป็นความรู้สึกที่รู้สึกว่า มันได้เติมเต็ม ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเหมือนชีวิตเนี้ยมันไม่ได้ต้องการอะไรอีกแล้ว ชีวิตคนเรามันก็แค่นี้แหละ จริงๆ
แล้วพี่เชิฟกับ พี่แบงค์มีอะไรจะสัญญาต่อกันไหมคะ ว่าสัญญา
ไม่ ไม่เธอว่าเธอไม่สัญญาดีกว่า เพราะว่าทุกๆวันทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ถึงแม้จะแบบจะหนักบ้างเบาบ้างอะไรเงี้ยเราก็ยอมคือเหมือนประมาณว่าต่างคนก็ต่างหลบต่างหลีกพยายามอยู่เชอก็พยายามจะใจเย็นให้ได้มากกว่านี้คือพยายามฟังแล้วก็พยายามที่เข้าใจในตัวตนของกันและกันมากขึ้นกว่าเดิม มีสติมากขึ้นกว่าเดิม
แต่แบงค์มีเรื่องนึงที่จะสัญญากับเชิฟ สิ่งเดียวที่สัญญาคือแบงค์จะอยู่ข้างๆเชิฟตลอดไป ไม่เคยทิ้งไม่ทิ้งกัน ครับผม